เลนส์ที่ติดกล้องมานะคะ จะเป็นเลนส์วาย170 องศาค่ะ วัสดุของตัวขอบฟิลเตอร์ทุกตัวนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่พลาสติกนะ งานดีแข็งแรงมากๆค่ะ ใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่นะคะ ตัวนี้มีกล้องหน้ามาให้เราอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้กลับมาอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ เวลาที่ใช้กล้อง Action Cam เนี่ย เราต้องการที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์หรือว่าเปลี่ยนเลนส์เนี่ย เอ้า ไม่มี หรือว่าต้องไปหาซื้อเพิ่ม วันนี้กล้วยมี Action Cam ดีๆ ตัวนี้มาแนะนำค่ะ ที่มาพร้อมกับเลนส์หรือว่าฟิลเตอร์เนี่ย 6 ชิ้นด้วยกันเลย แล้วยังมาพร้อมกับกล่องสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ แน่นอนค่ะว่ามีตัวกล้อง Action Camera นะคะมาให้ 1 ตัวค่ะ เลนส์ที่ติดกล้องมานะคะ จะเป็นเลนส์วาย170 องศาค่ะ และส่วนตัวที่ครอบมานะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ UV ค่ะ ซึ่งก็เป็นฟิลเตอร์ใสๆนี่แหละ วัสดุของตัวขอบฟิลเตอร์ทุกตัวนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่พลาสติกนะ งานดีแข็งแรงมากๆค่ะ มาดูกันที่เลนส์ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์สีม่วงนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำน้ำโดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเลนส์ตัวนี้กล้วยมาให้พี่บูมอธิบายกันดีกว่าค่ะ
อาจจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ถ่ายรูปใต้น้ำนะปกติเราจะหากันแต่ red filter นะครับหรือเลนส์สีแดงนะซึ่งเลนส์สีแดงเนี่ยจะเหมาะกับการถ่ายรูปใต้น้ำที่เป็นน้ำทะเลสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดำน้ำบางจุดนะที่เป็นน้ำทะเลสีอมเขียวมรกตเช่นอย่างสัตหีบพัทยาหรือว่าไปดำน้ำที่หลีเป๊ะครับถ้าเราใส่ red filter เนี่ยมันก็จะไม่ได้สีภาพที่เป็น white balance ตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่เหมาะกับน้ำทะเลสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นเลนส์สีม่วงแบบนี้ครับ
เรามาดูฟิลเตอร์ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี ND8 นะคะ แล้วก็ยังมี ND4 นี่เดี๋ยวนะนี่เขาจะมีเขียนไว้ตรงนี้เลยค่ะ ND4 แล้วก็ยังมี ND16 ด้วยว่าแต่ ND เนี่ยคืออะไรคะพี่บูม
ก็สำหรับ ND นะครับก็จะเป็นตัวการตัดแสงนะเวลาที่เราถ่ายใช่ไหมปกติพวกกล้อง Action Cam พวกนี้เลนส์มันเป็นเลนส์ wide ใช่ไหมพอเวลาเราถ่ายเลนส์ wide เนี่ยมันค่อนข้างรับแสงได้รอบแล้วก็เยอะนะครับทำให้ภาพส่วนใหญ่เนี่ยแสงจะออกมา over นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวกล้องเนี่ยก็มีระบบที่จะปรับลดแสงอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราเวลาเราถ่ายวิดีโอถ่ายภาพอะถ้าเราได้แสงที่ดีตั้งแต่ต้นนะครับมันก็จะทำให้ไฟล์เราคุณภาพดีกว่านะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงนะครับหรือถ่ายในที่แสงมากจริงๆนะผมก็แนะนำว่าให้ใช้ ND filter นะใครเล่นกล้องใครถ่ายภาพจะรู้จักอยู่แล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้อย่างที่คุณกล้วยบอกนะ ND filter เขาก็จะมีระดับไล่ stop มานะครับแต่เพื่อนๆต้องลองไปไล่ดูนะว่า stop แต่ละตัวเนี่ยเหมาะกับแสงประมาณขนาดไหนครับ
และเลนส์สุดท้ายที่เขาให้มานะคะ ตัวนี้เลย ก็เป็นเลนส์ macro ค่ะ เอาไว้ถ่ายซูมใกล้ๆนั่นเอง เดี๋ยวตัวเนี้ยเรามาทดสอบกันดูค่ะ เรามาดูกันที่ตัวกล้องกันก่อนเลยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ body เป็นพลาสติกค่ะ ข้างบนนะคะก็จะมีปุ่ม 2 ปุ่มค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ และปุ่มตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มยืนยันการเลือกหรือถ้าหากว่าเรากดค้างนะคะ ก็จะไปที่ปุ่มการตั้งค่าค่ะ และด้านข้างนะคะก็จะมีปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาไว้เลือกเมนูค่ะ ค่ะและด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ SD card ค่ะ แล้วก็ช่องเสียบไมค์นะคะ แล้วก็จะเป็น HD out เอาไว้ต่อกับจอมอนิเตอร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีแถมไมค์มาให้เราด้วย นี่เลยค่ะ เวลาที่เราจะใช้นะคะ เราก็แค่เสียบเข้าไปแค่ตรงนี้เองค่ะ และก่อนที่จะเริ่มใช้ไมค์ภายนอกนะคะ เราจะต้องเข้าไปที่หน้าตั้งค่าก่อนทุกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เลือกที่หัวข้อไมโครโฟน แล้วก็เลือกเป็นไมค์ภายนอกค่ะ เพียงเท่านี้เองไมค์ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ โดยกล้อง Action Cam ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของความคมชัดนะคะ ความละเอียดของภาพในการถ่ายวิดีโอนะคะ อยู่ที่ 4K 60 frame rate ค่ะ ตัว SD card นะคะ support สูงสุดอยู่ที่ 128 กิกปุ้ยก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวคลาส10 U1 ขึ้นไปค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งในการชาร์จแบตเต็มในแต่ละครั้งนะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นเลยของตัวนี้นะคะนั่นก็คือตัวจอแสดงผลค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีจอแสดงผลด้านหลังแล้วนะ นี่เลย ใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่นะคะ ตัวนี้มีกล้องหน้ามาให้เราอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องกันดูดีกว่าค่ะ นี่นะคะเปิดออกมานะคะก็จะมีหน้าจอของ nanotech นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะถ่ายภาพหรือว่าจะถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็แค่กดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ ครั้งหนึ่งก็จะเป็นการสลับโหมดค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ จะเป็นโหมดการถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ เวลาถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงปุ่มตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ ก็จะเริ่มถ่ายวิดีโอแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการที่จะสลับโหมดไปถ่ายภาพนะคะ เราก็แค่กดปุ่มเปิดปิดครั้งหนึ่งค่ะ กล้องก็จะสลับโหมดเป็นโหมดถ่ายภาพให้เราทันทีเลยนะคะ และเวลาที่เราต้องการจะสลับโหมดมาใช้กล้องหน้านะคะ เราก็แค่กดปุ่มลูกศรชี้ลงนะคะ ค้างเอาไว้ค่ะ ค้างเอาไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ จอแสดงผลนะคะ ก็จะสลับมาเป็นจอข้างหน้าแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้ยจะลองใช้กล้องหน้าตัวนี้นะคะ ถ่ายดูค่ะ และเสียงที่เพื่อนๆจะได้ยินตอนนี้นะคะ จะเป็นเสียงจากตัวกล้อง nanotech เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังทดสอบกล้อง Action Cam จาก nanotech อยู่นะคะ ด้วยกล้องหน้าเซลฟี่เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะคะ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ โดยการสแกน QR code ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวแอปพลิเคชัน iSmart DV ตัวนี้มาค่ะ ตอนนี้ก็ติดตั้งได้เลยค่ะ ซึ่งตัว iSmart DV นะคะสำหรับที่ใช้คู่กับของกล้อง nanotech เนี่ยกล้วยเคยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ก็ได้ค่ะ เราก็แค่ add new camera ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เปิด Wi-Fi Connect นะคะ เราก็อย่าลืมว่าที่ตัวกล้องนะคะ เราก็จะต้องเปิด Wi-Fi ไว้เหมือนกันค่ะ โดยเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดปุ่ม Wi-Fi นะคะ จากปุ่มลัดตัวลูกศรลงตัวนี้ได้เลยค่ะ แค่กดคลิกแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะเป็นการเปิด Wi-Fi ค่ะ เราก็จะเห็นไฟสีน้ำเงินตรงนี้ติดขึ้นมาค่ะ ให้เลือกตัวที่เขียนว่า Smart Camera 81808B ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ password ค่ะ ซึ่ง password เขาเนี่ยก็จะบอกเราไว้อยู่แล้วนะ ซึ่งจะเป็น password 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ค่ะ แล้วก็กด connect ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะที่ตัวกล้องนะคะก็จะขึ้นว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแอปพลิเคชันของเรากันดูนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ภาพก็จะลิงก์เข้ามาสู่ที่หน้าจอมือถือเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะกดถ่ายภาพจากในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือ ภาพที่เพื่อนๆเห็นในมือถือนะคะ ก็มาจากตัวกล้อง Action Cam ตัวนี้เลยค่ะ หรือถ้าหากว่าเราจะสวิตช์ไปโหมดถ่ายรูปนะคะ เพื่อนๆก็แค่กดเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายรูปนะคะ เราก็สามารถที่จะกดชัตเตอร์นะคะ จากตรงนี้ได้เลยค่ะ ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นนะเราก็สามารถที่จะมาดูรูปของเราในมือถือได้เลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อกี้ที่อยู่นอกบ้านแล้วก็ลองถ่ายรูปดูนะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะดูผ่านมือถือได้หมดเลย หรือถ้าหากว่าเป็นวิดีโอนะคะ นี่ค่ะ เราก็แค่มากดที่โหมดวิดีโอตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะได้วิดีโอนะคะ ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะนี่เลยค่ะ ตอนนี้เรามาทดสอบเลนส์ macro กันค่ะ ซึ่งระยะถ่ายภาพที่เหมาะสมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 5 เซนค่ะ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย นี่และตอนนี้เลยค่ะ กล้วยก็ใช้ไมค์ตัวที่เขาแถมมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูค่ะว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วกล้วยก็สลับมาใช้กล้องหน้าแบบนี้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายเซลฟี่หรือว่าถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็สามารถที่จะมองจอแสดงผลจากข้างหน้าตรงนี้ได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบกันสั่นดูค่ะ ว่าถ้าหากว่ากล้วยเดินไปแล้วก็ถ่ายไปนะคะ ภาพจะเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกล้วยกำลังทดสอบระบบกันสั่นของกล้อง nanotech n8s อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินถ่ายกันดูนะคะว่าภาพเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ โยสวัสดีทุกคน นี่เดี๋ยวเราหมุนให้ดู หรือว่าเราจะไปโดดทำมารีนดีนะ อุ๊ยอย่าเลย อันนั้นให้พี่บูมกระโดดคนเดียวก็พอ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราใช้กล้อง Action Cam ตัวนี้ในที่แสงน้อยๆจะเป็นยังไง แต่ถ้าหากว่าเนี่ยตอนนี้คือที่เพื่อนๆเห็นแสงอยู่เนี่ย คือกล้วยใช้ไฟช่วยอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไฟตัวนี้ออกดูค่ะ นี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะแสงนี่เดี๋ยวกล้วยจะเอาไฟล์นะคะ ลงกล้องแล้วเอาไปให้เพื่อนๆนะคะ เปรียบเทียบดูค่ะ แล้วก็มีหมาตัวนี้ตามไล่กัดเท้าอยู่อ่ะ ไอ้จะถ่ายวิดีโอรอแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเอากล้องไปติดหมวกดูนะคะ อันนี้เนี่ยคือภาพจากที่มีแสงช่วยนะคะ และนี่ก็คือภาพจากที่ไม่มีแสงสปอตไลท์ช่วยนะคะ และนี่นะคะก็คือภาพตอนกลางคืนที่มีแสงไฟในบ้านกล้วยค่ะ
แล้วสำหรับในตัวอุปกรณ์เสริมที่เขาให้มานะคะ nanotech เนี่ยเขาก็จัดเต็มมาให้อีกแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับติดกับหมวกนะคะ หรือว่านี่เลยตัวรีโมทที่เราใช้นะคะ ก็มีมาให้ค่ะ นี่เรียกว่าไม่ต้องไปซื้อเพิ่มอีกแล้วค่ะ และที่สำคัญสำหรับคนที่เอาไปถ่ายภาพใต้น้ำนะคะ ตัว Housing ก็มีแถมมาให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รีวิวกันให้ดูแล้วกล้อง nanotech n8s ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ลิงก์ Official ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ สามารถที่จะไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะ อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆกดจากลิงก์ Official ที่กล้วยใส่ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับการรับประกันจาก nanotech พร้อมทั้งมีทีมงานให้คำปรึกษาในการใช้กล้องอีกด้วยค่ะ หรือแม้กระทั่งเวลาที่สินค้ามีปัญหานะคะ เราก็สามารถที่จะเคลมเปลี่ยนได้เลยค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอรีวิวแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากกล้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาติดตามชมค่ะ ตอนนี้อ๋อลืมไปตอนนี้ยังมีอีก 2 ช่องทางให้ได้ติดตามกันนะคะ นั่นก็คือ TikTok แล้วก็ Line Official ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรื่องรีวิวเรื่องกล้วยกล้วยรีวิวให้ดูค่ะ บ๊ายบาย